จีนสร้างเรือคุ้มกันอัจฉริยะพลังงาน LNG ชุดแรก จีนได้สร้างเรือไห่หยางสือโหยว ห้าสี่สอง และเรือไห่หยางสือโหยว ห้าสี่เจ็ด เป็นเรือคุ้มกันอัจฉริยะพลังงาน LNG หรือก๊าซธรรมชาติเหลวชุดแรกขึ้นมาได้สำเร็จนะคะ โดยสามารถให้บริการแก่การผลิตและการสำรวจน้ำมัน และก๊าซนอกชายฝั่งในหลาย ๆ ด้าน ทั้งการคุ้มกันดูแลตลอดเวลา การขนส่งสิ่งของ การช่วยเหลือในเหตุฉุกเฉิน เรือทั้งสองลำนี้มีคุณสมบัติเด่นอยู่ที่การปรับปรุงความอัจฉริยะให้กับเรือคุ้มกันพลังงาน LNG รูปแบบเดิมนะคะ โดยได้ติดตั้งเครื่องมือที่ชาญฉลาดมากกว่า สามสิบ ชุด รวมถึงเครื่องมือตรวจจับมากกว่า สี่สิบ ตัว และจุดตรวจตราแบบอัจฉริยะอีกกว่า สองร้อยแปดสิบ จุด
我们通过设计，将复杂的智能船舶系统化繁为简，使其成为全球的首批同时搭载四。
โดยเจ้าหน้าที่อธิบายนะคะว่า นี่คือเรือคุ้มกันอัจฉริยะพลังงาน LNG ชุดแรกของโลก ที่ได้ติดตั้งระบบอัจฉริยะพร้อมกัน สี่ ระบบ ทั้งระบบการขับเคลื่อนอัจฉริยะ มีฟังก์ชันคล้ายกับระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติของรถยนต์ เมื่อเดินเรือในสภาวะหมอกลงจัด หรือว่าเดินเรือในช่วงกลางคืน ก็จะสามารถวิเคราะห์ข้อมูล และแนะนำเส้นทางการเดินเรือที่ดีที่สุดให้กับนักเดินเรือ เพื่อช่วยในการเดินเรือ และหลบหลีกสิ่งกีดขวางได้ค่ะ